An enemy has been defeated.
ไหว โหสองบัฟแวลไฮ
You have defeated an enemy.
โอ้โห เขาเรียกว่ารับเต็ม
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยดูโดนหลาม
Ultimate.
นี่ก็หวานเจี๊ยบดิ โอ้โหอย่าลึกดิวะ
You have defeated.
เฮ้ยพี่มิกทำไมพี่รวยจังวะผมสี่คิวแล้วนะเว้ยเงินสาม
กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bacon Remix Channel ครับตัวละครในคลิปนี้นั่นก็คือไอรินะครับเนื่องจากว่าน้องน้องเขา buff มาด้วยนะครับ buff มานานแล้วแหละ buff แต่มันเป็น patch ล่าสุดนะครับไอรินะครับ buff skill หนึ่งดาวกระจายนะครับแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับแล้วก็ skill สองนะครับลด cooldown ต้นเกมลงนะครับค่อนข้างที่จะดีโอเคมีแค่นี้แหละแต่มันเล่นได้นะผมก็เอามาเล่นใน rank ร้อยกว่าดาวอันนี้ประมาณร้อยสามสิบดาวใช่ไหมเราเล่นใน rank ไปก็เนี่ยก็ก็เล่นได้นะครับเกมนี้ก็รวยเราก็เล่นได้นะครับแบบผมก็เอามาใช้อยู่นะครับเห็นปะไอริสาม kill ห้า kill มีสองดาวด้วยเห็นปะเนี่ยเห็นไหม มันสามารถเล่นใน rank สูงๆได้นะครับตัวละครผมก็หยิบมาบ่อยอยู่นะครับ โอเคเราไปดู item กันเลยดีกว่านะครับ item ใช้เซตบนเลยนะครับเราจะขึ้นเป็นเจ้าแง่งเล็กๆก่อนคือจะไปขึ้นดาบสองร้อยอ่ะมันแบบมี item อะไรบ้างอะดาบสองร้อยเดี๋ยวให้ดูนะดาบสองร้อยเนี่ยมันไม่มีอะไรเอฟเฟกอะไรเลยนะครับมี damage แค่แปดสิบสองเล่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผมเลยขึ้นไอ้เจ้าตัวนี้มามันจะได้ทั้งโจมตีเร็วแล้วก็เวลาเราโจมตีต้นเกมเนี่ยมันมันไม่กี่บาทเองนะ เออขึ้นแง่งเล็กๆมาก่อนนะมันได้ตีแล้วได้เร็วได้ trade ได้ movement คือได้ลูกเล่นเพิ่มขึ้นนะครับราคาแค่เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับก่อนก่อนที่เราจะไปขึ้นดาบสองร้อยนะแล้วผมจะไปเอาอันนี้ก่อนนะครับโอเคดาบสองร้อยดาบอึดดาบอึดนี่มีประโยชน์มากนะครับโอเค แล้วก็โอมิอาร์มชิ้นนี้เนี่ยไม่ไม่เน้นนะครับว่าคุณจะออกอะไรก็ได้แล้วแต่ออกทอยก็ได้ออกแรงก็ได้ Frost Hammer ก็ได้แล้วแต่นี่ไฮไลท์ของเรานะครับพลังแฝงรวยจากที่ทุกคนเห็นไฮไลท์แล้วนะกิจงายสี่ kill รวยไม่เท่าเราที่อยู่เฉยๆรวยไม่เท่าเราที่เราอยู่เฉยๆเงี้ยอยู่ในเลนเนี้ย kill creep ไปฟาร์มไปเพื่อนเรากิจง่ายอย่างนี้โอ้โหไล่ kill ยับโอ้โหทั้ง kill ทั้งเวทเราอยู่เฉยๆในเลนตอดฟาร์ม stack ให้ครบรวยเท่ากันรวยกว่าโทษทีรวยกว่าโอเคใช้เราใช้เซตนี้เลยนะครับพลังแฝงใช้เป็น off ถ้าไม่อยากใช้เป็น off ก็อะไรก็ได้ไอ้นี้ไอ้นี้นะครับไอ้ minion kill เนี่ยตัวนี้แหละตัวทำให้รวยกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ย เออช่วยกันมัน combo กันนะครับพลังแฝงรองเนี่ยใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับผมใช้เป็น damage นะครับเผื่อไว้สู้ในเลนนะครับ rune rune เนี่ยเราจะใช้แค่เจาะเกาะหกสิบหกนะครับก็คือ Assassinate Dragon นะครับแต่อันนี้ผมใช้เป็นสอดนะครับก็คือ สามจุดสอง ใช้ไปสิบเม็ดเลยนะครับ damage เราจะได้ไปห้าสิบเจ็ดเนาะโอเคก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับใครที่อยากจะเติมเกมนะครับต้องเติมที่ Richmanshop นะอย่าลืมล่ะ Richmanshop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม Thailand Game Show ส องพันยี่สิบห้า นี้ พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังที่บูธสามารถมาขอถ่ายรูปแล้วก็มาขอลายเซ็นกันได้นะ แบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่ต้อนรับจัดเต็มที่บูธนับสิบกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษ Ragnarok Genesis จาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่นี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลานะครับ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันได้ที่บูธ Richmanshop นะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV กลับไปกันบ้านก่อน สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แจ็คแวนเลสโกเว้ย
เฮ้ยซับโผล่ล่างเหรอ
学校のアンパンは美味しいんだ。一口どうだ？
ไปนะพี่ พอละพอละพอละ
終わりだ。道を開けろ。
พอเลยมันไปลำตัวเล็กก่อนเหรอโหมันโหดร้ายไป
お前の出番だ。
สกิลสอง ยังไม่พร้อม
ยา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 
学校に来たのは
ไปเวทตัวเล็กผมวะ
人間らしく生きる術を学ぶためだ。
お前の出番だ。終わりだ。
<laughs> เอออันแน่ ใจะเย็นอ่านะ ไอ้ดาบหนึ่งโอ้โหมันไม่เอานะขนาดให้ละ เดินไปรับดาบหน่อยดีกว่าอยากแสบหน้าวะ
世界には守るべきものがある。だから
พอแล้วเพื่อน
私と
อยู่นี่เปล่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้วปล่อยมาอย่าให้มันฆ่า
ローリエは相容れないんだ。
อยู่จริงด้วย
เฮ้ เฮ้ยหลามมันติดแล้ว พลิกงัดเพื่อน
An enemy has been defeated.
ไหว โหสองบัฟเวลไฮ
Defeated. You have defeated an enemy.
โอ้โห เขาเรียกว่ารับเต็มเต็มโบบป่ะ
Dragon and Slayer have appeared. 道を開けろ。
โอ้ยเฮดเฮดเฮดขอเลยละกัน
チリソースもケチャップも赤色なのに、
Has been
力があれば限界を超えられる。
ใครมันเลื้อนวะไอ้นัดนัดคุณเนี่ยอย่าเลื้อนอย่าเลื้อนเลยน้อง ไหวจะด่าพวกมึงจริงเลย
学校のアンパンは美味しいんだ。
<laughs> บอกไม่โดนเหรอประเด็นตีดิ
一口どうだ？
Your team has destroyed a tower.
ครับ
เฮ้ยดูโดนหลาม
Ultimate.
อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิ โอ้โหอย่าลิงดิวะ
You have defeated an enemy.
มันใส่หัวเลยอะเมื่อกี้ <laughs> โอ้
ถอยก่อน
เตะเพื่อน
ไม่ต้อง
อ้าวลิงไม่โดนอย่างนี้ไปปอมเลยแล้วกันครับผม
晴天。
An ally has been defeated.
เอ
อ้าว
อไปละกูไปละ
を送り込むだけだ。
พี่โมพิมพ์อะไร
ช่วยด้วยช่วยกิจด้วยครับกูมีเฮดไอ้สัตว์หมอน
お前が手を下す必要はない。
ตัดกูตายวะพี่เมฆแต่ผมได้แลกอยู่
อ้าวเสียงเมื่อกี้คือเสียงแห่งความตายเหรอ
ใช่
Shut down.
รออะไรอ่ะ เฮดผมหลุดอ่ะ
向こうでは決闘で物を手に入れるんだ。貨幣など存在しない。
แดนมาแดนมา
แม่งขัดเฮดกูไอ้สัตว์
เฮ้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตัวไปดิอ่ะ วู้ฮู้ อะไรน้อง
ได้รอดูคิวจัตสึว่ะ
世界には守るべきものがある。
พี่รอดูอลิสอินบอร์เดอร์เลน
だから、
ระวังพุ่มไม้ด้วย
私とローリーは相入れないの。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
น่าตียังพี่เมฆ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ยัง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 ระวังแปะระวังแปะ พี่มีตีเลยนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตามต่อ
An enemy has been defeated. Your
เอาอย่างนี้ไหลดิไหลจูดดิอย่างนี้
อีบไม่เข้า
ไปละมีจรวดให้พี่ขี่ไหม
ทำไมพี่มิกรวยอย่างวะฆ่าทั้งสี่ตัวเลยเว้ย
限界を超えられる。
นั่นแหละ รถพี่ไปตัดแล้วอย่างนี้ พี่กำลังทำคลิปพอดีเลย
พี่มิกแม่งเก่งว่ะ
เฮ้ยรวยดิพูดถึงรวยดิ
Your team has destroyed.
อะไรพี่เอาพี่จะไปตัดผมก็ต้องอวยพี่ปะ
ไอ้รวย ไอ้นี้รวยจังวะอะไรอย่างงี้
ให้มันมีไฮไลท์ไง
พี่ใช้พลังแฝงรวยทำไมพี่รวยจังวะ
เฮ้ยมิกทำไมพี่รวยจังวะ
崇高なる次元の悪魔を送り込むだけ。
ผมสี่คิวเลยนะเว้ย
お前が手を下す必要はない。
เฮ้ยพี่มิกทำไมพี่รวยจังวะผมสี่คิวแล้วนะเว้ยเงินสาม
<laughs>
โหดจัดอ่ะ
ขอบคุณมากนะโอ้โห
だから、
แต่พี่ก็ไปเคลมเลยในคลิปอะ
私とローリエは相入れないのだ。
เขินไหมโอ้ยอย่าแซวดิ อย่าแซวอย่าแซว ตัดฉากนี้ออกนะเอาไปตัดเป็นไฮไลท์
Your team has destroyed a tower.
向こうでは決闘で物を手 に入れるんだ。
Your team has destroyed a tower.
貨幣など存在しない。道を開けろ。
<laughs> รับไป พิซซ่า
お前の出番だ。
ระวังมันโฉบมานะมันโฉบเข้าบ้านเลยนะว้าว
力があれば限界を超えられる。
กลางเกมเราโคตรนำเงินนำเจ็ดพันเนี่ยเชี่ยทำไมทีมเราแม่งเงินห่างฝั่งตรงข้ามขนาดนั้นครับเนี่ย อ่าพี่จะไม่เล่นหน่อยเหรอ
<laughs> ไม่เอาพี่เขินละพี่รู้สึก ไออายยังไม่รู้
Your team has destroyed a tower.
ซอย ซอย
An ally has been defeated.
ปิดละเอ็นเลยแล้วกัน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ยิงไม่ได้วะ
ไม่ได้ไม่มีเรียบ
เป็นกลางต่อพี่ ปิดเข้า
はこちら。
เมื่อกี้มันทำอะไรอะซิปยัดเราเหรอ
お会計はこちら。
เห็นป่ะซิปตัวซิปเห็นไหม
おい待て。
พอเกมตามเขายัดมันยังมี Impact เลย
支払いがまだだ。
แต่เสียดาย ไม่ตาย
閉店。
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
チリソースもケチャップも赤色なのに、なぜオムライスにかけるのはケチャップだけなんだ？お前の出番だ。
skill item cooldown อยู่
一緒に戦う。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
skin ที่แพงที่สุดในมีถึงหมื่นไหม
アニメの世界みたいだ。
มันมี skin ตูเรนตัวสีทองอะครับที่แบบมันใช้ดวงในการสุ่มเอาไม่ตายวะผมยังยกสามกูกูเล่นนะเนี่ยเมื่อกี้โซดิออน
終わりだ。
เออ ไม่โดดมาวะช็อตทิกมาเลยนะ
おい待て。
และตายอ่ะ และตายแน่นอนอ่ะ
支払いがまだだ。
ที่เหลือก็อยู่ที่เพื่อนแล้วล่ะ
閉店。
ไม่ไว้ใจไงมันต้องแบบ keep score หน่อย
学校の
คนตาม
แล้วเงินโหล
アンパンは美味しいんだ。
เป็นโหล โอ้ยกลัวไอ้นี่อ่ะกลัวยอด
一口。
กลัวยอด ยอดบ้านดำบ้านแดงมันตกไง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
แต่มันตกยาวอ่ะ ยอดกำลังดี เฮ้ยดู
อวยพรวันเกิดหน่อย Happy Birthday ครับคุณทิวลี่
世界には守るべきものがある。
มีความสุขมากๆนะครับ
力があれば
น้อยใจว่ะวันนี้ทั้งวันไม่มีใครมา happy birthday พี่เลย
限界を超えられる。
Dark Slayer ออกมาแล้ว
หืม วันนี้มันเกิดพี่มิกเหรอ
ไม่ใช่
เอ้าพี่จะถามหาทำไม
skill item cooldown อยู่
<laughs> พี่บอกไอ้พี่บอกว่าวันเกิดพี่
ก็พี่อยากได้ Happy Birthday
พี่ไม่ได้อยากได้ พี่บอกว่าไม่มีใครมา happy happy birthday พี่เลย
メイド喫茶だ。
Happy Birthday นะพี่มิก
แต่ไม่ใช่วันเกิดพี่นะ
ไม่เป็นไรหรอก
それでもオーナーは賃金を払ってくれるだろうか。
ไม่ไหวละ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เป็น birthday น้องกินกัน
Super creep จะถูกส่งไปยังเลนกลาง
โอ้
แม่งเอ้ยโดนน้ำลายเล่นตัวฮีโร่อะไรวะเล่นน้ำลายเล่นขี้มูกเนี่ยใช่เหรอวะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย
閉店。闇へ落ちろ。
Enemy has been defeated.
終わりだ。
ไปเลยละกัน
บ้านแดงไม่ตกหรอกขายไปเนียนก็เท่าเดิม
ช่วยด้วย carry โดนคือใครเหรอครับ
บ้านดำมาดิบ้านดำสามสี่ร้อยห้าร้อยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับโป้แมปสว่างไม่เจอครับหรืออาจจะเจอแต่มันเนียนก็ไม่รู้ win rate season นี้น่าจะห่วยที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้วนะรู้สึกแพ้เยอะมากเลยเจ็ดสิบหกสิบเก้านี่หว่า
อย่างโหดโอ้มันผมเล่นครบองค์ประกอบไงนึกออกปะเล่นเงื่อนไขครบของ offlane ที่ควรจะเป็นนี่ดูไม่ออกหรอกคุณเล่นไม่ไม่เข้าไม่ถึง ROV อ่ะพวกคุณดูไม่ออกหรอก
เวลาเล่นเกม Speed Dynamic Island ยังไงเหรอครับ
เหตุผลที่ผมเอ็ม วี พี ได้ รับสองดาวอ่ะ เล่นสิบรอบก็ได้รับสองดาวสิบรอบ
คืออะไรอะครับ
คุณเป็นฝ่ายแบ่ง